โมเมนต์หายาก แมว นิโค อยู่พร้อมหน้า ฉลองวันเกิดให้น้องทิกเกอร์ แม้จะเลิกรากันไปนานแล้ว แต่ความเป็นครอบครัวก็ยังไม่เปลี่ยนไป ยังคงทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกได้ดีเสมอ สำหรับแมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม และนิโคเทริโอ สำหรับน้องทิกเกอร์ตอนนี้ก็อายุได้ 17 ปีเต็มแล้ว ซึ่งปีนี้คุณพ่อแมวและคุณแม่นิโคพร้อมหน้าพร้อมตาฉลองวันเกิดให้กับลูกชายอย่างอบอุ่น โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณแม่นิโค ก็ได้เผยภาพโมเมนต์แห่งความอบอุ่นจัดฉลองวันเกิดเล็กๆให้กับลูกชายน้องทิกเกอร์ นอกจากจะมีโมเมนต์เป่าเทียนเค้กวันเกิดแล้ว ยังมีภาพความประทับใจที่น้องทิกเกอร์นำพวงมาลัยมากราบคุณพ่อคุณแม่ด้วย งานนี้แฟนๆแห่เข้ามากดไลค์และพากันอวยพรวันเกิดให้กับน้องทิกเกอร์กันอย่างล้นหลาม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ